ชาวบ้านมาดูกันเออมาดูมาดูมาดูก่อน แวะก่อน โอ้เพียบเลยชาวบ้านเป็นยังไงคักอยู่บ่
คักเลยเนาะ
คักอยู่เนาะ เออ เห็นแล้วบ่โทรทัศน์มันเลื่อนได้แน่นะโทรทัศน์นะ
จอเบนเลยเนาะ
เออมันเลื่อนได้ได้เดี๋ยวเบิ้งเอาให้เบิ้งนี่
เห็นได้แต่มันเลื่อนได้
เฮ้เดี๋ยวโชว์ก่อน เดี๋ยวโชว์โทรทัศน์ก่อน นี่เด้
อ๋อ
นี่ <laughs> มันเลื่อนได้ขึ้นลงได้ เออ นี่นะทุกท่าน หลายคนมาดูวันนี้ ฮะ
นี่ทางไปเลย
เออว่าเขียนเลยไหน โอ้จ่ายค่าถมดินก่อน มา มาก็บบอก เออผมก็ลืมเลยนะอันนี้ลืมจริงได้ไหนเลย เออดีแล้วล่ะ
อยู่บ้านเฮา
ลืมสนิทนะทุกท่านค่าถมดิน สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
อ่ะค่าถมดินสองร้อยยี่สิบ
อ่าขอบคุณมาก
สองร้อยซาว
สองร้อยสาม
ลืมเลย เมื่อนั้นว่าอันแบงใหญ่ว่าบ่มีท่อน บ้านนี้ก็ลืมจักมือแล้วบุ เออเอา
มากูมือ
เออ
แม่นละเดี๋ยวมากูมือ
โอ้สวยงาม นี่นะทุกท่าน โอ้
งามโพดว่ะ
งามปลาลำปลาเหลือ เออ
ก็ได้คุณเลย
เออ
เพราะว่าไป ตกใจสังตีเนี่ย
ก็ฮัลโหลอันตรายอยากให้กอมให้เกือบอะทางนะเจ้า
เออ
โยลึก
ให้มองก็
ว่าเยอะเยอะ ตี
เออ
อินเฟนตีหรอก
เออ
มองก็เจออ่อนว่าอะไรตะถนนก็ฮัลโหลเพราะว่ามาให้ก็เกือบอะทางอันมาให้
เนี่ยฉลาด
นี่นะชาวบ้านมาดูนะทุกท่าน เออคักอยู่บ่เงินหลังนี่คักอยู่เนาะ
ก็มันกีฬา
ทางก็เตะมิดตูดเลย
เสียดายบ่มีสีเหลือง เออ
มองก็อันตรายหน่อย
นี่นะทุกท่าน
สำนันก็
อืม
ก็อันตรงตีไง
ดีแหละ นี่แบบที่เขาพูดนั่นเนึ่งไปใช่ไหมนี่
อืม
เนาะ
เออ
ไม่นี่มันสิ
นี่ว่าว่าสิตัดให้เพิ่นแค่ลำนี้ลำที่ตัดนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวโคโลนี่ ตัดเอาไว้
จ้างมุกก็หละออกอามอะไรคือชำนาญ
ไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนนี่ไม่ตัดแล้วมันอันตราย ตัดแค่ตัวนี้ เออ นี่นี่นี่ตัดตัวนี้แหละ ตัดตัวนี้กันอยู่บึ๊บให้เพิ่นไปเฮ็ดลักหัว เออ
โอ้ยแน่ เจาะจะตีเซงตู้โลด
เออ
ก็จะนอนก็ได้ เรื่องนี้ดิ
เขามี
เออ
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 มาจะรอเลยแค่เราไม่ไม่ได้เอิดไหน
นี่นะท่านก็เดี๋ยวจะ
เวลาสลามพุนรู้จนแน่
รอปั่นอยู่ นี่ร่องพูดคน
มันสิ
เออ
ก้อนสิ
มันส้มเนาะมันรู้เด้
เออ
เออ
เพราะนั้นควรตัดเนาะ
ก็ตัดแล้วเนาะ
เออ
แม่วัว
มันจะ
กองพี่จะกองเลย
เอา มัดแล้ว ดึงไปพุ่นเลย
ถ้าตัดนี่เราขวดนึงเนาะ
เราคนใหญ่นะ
เราขวดใหญ่บ่ขวดขวดน้อยบ่ได้บ่
ครับ มื้อนี้นะยานมาบ่พอเลย
อ๋อยานมันบ่พอ
เออ
นี่ถ้าตัดอันนี้นี่ต้องเป็นอ่าขวดใหญ่
ครับ
เนาะขวดน้อยมันบ่ถึงเนาะ
มันบ่พอหลายคนตัดเรียวไกลนะตัดได้นะ
เออมันบ่ถึงมัน เออ
หลายคนเขาบัดมาว่าเพ่เด้อเราก็เจ้าก็มาซอย
เอ อ
เจ้าต้องดึงเด้นี่บ่ดึง
เดียว
เออ
บ่ได้เด้
เออเดี๋ยวบ่ได้เอาบ่
มันสิทับเด้
เออ
สิเอาสิเมื่อเอาเครื่องนี่แป๊บเดียว
เออโอ้ใจเย็นๆ
<laughs>
<laughs> เอา
ให้ไปตัดตัวนี้ก่อนนี่
เออ
อ่า
เอาตัดให้เขาดูเลยเนี่ยมันลงไปนอน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมหมดความสามารถก่อนจังว่ากัน
เออ
เออ
ตัดลงก้อนเนาะ
นี่นะท่าน
ตัดลง
เออตัดเดี๋ยวผมจะสิตัดตัวนี้ก่อนแต่ตอนนี้บ่ทันมีเวลาอยู่ เออเฮ็ดแนวอื่นอยู่
เอาสิทำแล้วเสร็จ
เออบ่เป็นหยังดอกคันมันบ่ตัดบ่ได้ก็เอาไว้นี่ก็ได้บ่เป็นหยัง ให้เพิ่นอันขึ้น
คลองมาได้บ่เนาะใช่เราคนนึงนี่นะเออ
เออ
เออเรานี่คนน้อยเออเจ้าของก็คนน้อยก็เท่ากันเป็นคนใหญ่นี่สิตัดให้นี่เออ
บ่โอ้เอาซะนะ
เออ เอาว่ามันเด้อเจ้าของบ้านนั่นโอ้ย
<laughs> เอา นี่นะทุกท่านเพิ่นว่าถ้าจะให้ช่วยตัดมะขาม
บ่
คือต้นมะขามเนี่ยมันถ้าถ้าเราจะตัดออกเนี่ยต้องหา
โอ้ย เนื้อเลยผมผมผม ผมจะเลี้ยงหมดทุกอย่าง
ต้อง โอ้ใจเย็นๆ <laughs> ถ้าถ้าสิตัดนี่ต้องซอยกันดึงเนาะกระแสมันมันสิล่มทับเพื่อนเนาะ
เอา
เออดึงแหละ
เออ
เอาเชือกมัด
แต่ความคิดผมนะผมว่าจังสี่ได้สมมุติว่าตัดเนาะผมสิเอาออกทีละกิ่งน้อยกิ่งน้อยเอาออกทีละนิดทีละหน่อย
ซะ
เออ
ซะ
เออ
ไม่มัดเราดึงไปเลยผู้ตัดตัด
แต่แต่ว่าอันถ้าว่า
ถ้าตัดตัวนี้ก้อนนี่มันตันอยู่นี่
ถ้าว่าให้เขาตัดนี่เขาตัดแต่ข้างล่างนี่ดึงเลยเนาะ
เออ
อ๋อเอาแบบนั้น
ทีเดียวเลย
ง่ายดี
ง่ายดีอ่ะ
อืม
เออทีเดียวเลย
อ๋อแต่ถ้า เออ อ๋อ หากหากนี่ให้เพิ่นให้เพิ่นสุมไฟใส่ เออมันแห้งแล้วเอาสุมไฟใส่อะนะ เออ
เอาบ่
ฮะ
ถ้าย่อบ่เสื้อได้อ่ะ เดี๋ยวนี่ก่อนคนดึงอยู่พ้น
โอ้เอาเอาเอาไว้ก่อนมันงบมันเบิดแล้ว <laughs> งบประมาณมันเบิดแล้วเขาว่าตัดบ่ได้ก็สิเอาไว้ยังซี่ละ เออแต่ เอองบมันบ่เหลือแล้ว <laughs> งบมันเบิดแล้วเงินหลังนี้นะ อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวก็ โอ้ยวันนี้ชาวบ้านมาเยอะหลายหลายคนนะเพียบเลย มาชมนะฮะ โอเคครับฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ